Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
อันใหญ่มากเลย
ดีมาก
ก็มีความสุขมากนะคะ คุณกันนภัทรอินใจเกลือนะคะ
ครับผม
ก็เราก็ดีใจนะคะ ที่คุณกันก็อยู่ในแก๊งสี่โพดำ ทำไมเราต้องทำหน้าอย่างนี้วะ
ดีใจ ยินดี
ยินดีไอ้ก็ครบรอบอายุ 24 ปีแล้วนะคะ ขอ
24หรอ
24 แล้ว
สองรอบเหรอ
แกอย่าเพิ่งดังฉันเนี่ยดังไปอีกนะ ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของแฟนคลับแบบนี้ตลอดไป
ครับ
แล้วก็ขอให้มีความสุขมากค่ะ
ครับผมจริงแล้วพวกเราก็ดีใจนะดีใจที่แบบได้มารู้จักกับพี่กันนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกความห่วงใยความเป็นพี่ที่ดีกับน้องๆนะครับ
ต้องขอ ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับก็ Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆนะครับพี่กัน
ต้องขอบคุณคุณพ่อขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่สร้างผมขึ้นมา
คุณพ่อคุณแม่สร้างผม
ให้เกียรติเจ้าของวันเกิดเขาตั้ง
แค่เจอมาเจอกันขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่การที่
เออ
สร้างพี่การขึ้นมาให้มาสร้างสิ่งที่มีความสุขทำให้คนดูมีความสุขทำให้
อ่า ครับ
พี่น้องเดอะสตาร์มีความสุข
ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่ด้วยแล้วกัน
ด้วย ขอบคุณทุกคนและก็ขอบคุณพี่กันมากๆที่เป็นพี่ที่แสนดีเป็น
อืม
ครับ
ตัวอย่างที่ดีและก็เรียกว่าเป็นพี่คนหนึ่งที่ทำให้ผมปรับปรุงนิสัยหลายๆอย่างมากๆขอให้พี่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงและขอให้พี่ขาวขึ้นขาวขึ้นทุกปีทุกปี
ก็เหมือนกันค่ะเอ้ยพูดไปแล้วนี่นะ
พูดแล้ว
มีความสุขมากๆแล้วกันนะ แล้วก็เป็นน้องที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปจ้า
Happy Birthday Happy Birthday นะครับพี่กัน
Happy birthday
พรนั้นจะไม่เป็นผลถ้าคุณไม่ใช้กันแดด